ชั้นไหนแล้ว
ฮะ
อยู่ชั้นไหนแล้ว
ปหก
ปหกเป็นตัวน้อยๆเนาะเพื่อนเขาละ ตัวบักใหญ่
ยังมีคนตัวเล็กกว่าหนูอยู่
เออ เธอต่อแถวอยู่คนที่เท่าไหร่
คนที่สาม
ยังมีคนตัวเล็กกว่าเธออีกสองคน
ใช่
โตขึ้นมาจะเป็นอะไรจบมหกเราจะไปสอบอะไร
ไม่รู้
เอ้าไม่รู้อีก เป็นครูป่ะ
ฮะ
เออเธอเหมาะกับครูไหม
ไม่
ไปถึงโรงเรียนทำอะไร ไปถึงโรงเรียนแล้วทำอะไรตอนเช้า
กวาดบริเวณ
เป็นเวรใครเวรเรา
ไม่มันจะเป็นบริเวณของแต่ละปอ
อืม กวาดช่วยกันทุกคน เออเอาครอบไว้นั่งมันถึงไม่เปียก เพราะเมื่อคืนมันตากฝนมันบอก
ใช่
พี่แพรวาเด้
พี่แพรวาไปมหนึ่งแล้ว
โอ้พี่แพรวาเข้ามหนึ่งแล้ว
ใช่
เอาเพื่อนเพื่อนไปไหนหมด น้องแพรวน้องอะไรล่ะ
พี่แพร พี่แพรเขาขึ้นรถ ขึ้นรถรับส่ง ไว้แล้ว
เอาพี่แพรก็อยู่มหนึ่งบ่
จ้ะ
ไปแล้วโรงเรียนน้องไป อยู่ปหกแล้วเด้อตัวเล็กๆนี่